ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้าพี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่ หัวใจ ไม่ดังเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี เฝ้าห่วงแฟนพี่ที่ไปเฟืองฟุ้ง วันเจ้าเพลินเสียลืมป้าลุง เสน่ห์น้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอยไทยไร จนผ่านมันหัก อีกาวร้องทัก พี่ก็ชักเศร้า ซอย ห้าปีกว่า ตั้งตารอคอยเรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านที่ห่วงคอยหา พี่ตั้งตานับวันเฝ้าคอย จนยาคา สูงขึ้นมาท่วมหัวพี่ ไทยไร จนผ่านมันหัก อีกาวร้องทัก พี่ก็ชักเศร้า ซอย ห้าปีกว่า ตั้งตารอคอย หรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านที่คอยห่วงหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยา คาสูงขึ้นมาท่วมหัวพี่ ขอบคุณครับ
มอบดอกไม้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวรอรับดอกไม้สักครู่หนึ่งนะครับ สำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลขแปดนะครับผม
เราเดินทางมาถึงหมายเลขแปดแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้เข้าประกวดทุกท่านตอนนี้เรายังมีดอกไม้จำหน่ายอยู่นะคะสีแดงสีชมพูและสีขาวสีแดงยี่สิบบาทนะคะสีชมพูห้าสิบบาทและสีขาวหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ขอเน้นย้ำนะครับว่าเราจะนับคะแนนโหวตจากดอกไม้ที่ทางอำเภอจัดจำหน่ายเท่านั้นนะครับบริเวณด้านข้างเวทีนะครับผม
ค่ะ
สำหรับ อีกนิดหนึ่งนะครับอีกนิดหนึ่งโอ้โหกำลังใจล้นหลามนะครับ
ยังมีอีกนะคะยังมีอีกนะคะ
ขอบคุณครับ
สำหรับผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปหมายเลขเก้านางสาวธัญรัตน์ทองฉายครับ
ค่ะ